เมื่อเราเห็นมดเข้าทำลายต้นมะเขือ และขนเพลี้ยขึ้นต้นมะเขือนะครับ เราลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ เห็นมดและเพลี้ยไหมครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ มดและเพลี้ยจะตายในทันที มดจะตายและเพลี้ยจะฝ่อในทันทีเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีแน่นอน ทุกท่านลองนำไปกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ขึ้นต้นมะเขือได้เลยครับ เห็นไหมครับ มดจะตายในทันที และเพลี้ยจะฝ่อในที่สุดและหลุดในทันทีเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้แนวทางเกษตร ลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรในการกำจัดมดกำจัดเพลี้ยที่เข้าทำลายต้นมะเขือ สูตรนี้นะครับ เมื่อเราฉีดพ่นโดนมดและเพลี้ย ทั้งมดทั้งเพลี้ยจะตายในทันทีเลยครับ เพียงเราเตรียมภาชนะใส่น้ำเปล่า ถ้าสวนเล็กๆ ใช้ส่วนผสมจำนวนน้อยก็ได้ครับ แต่ถ้าสวนใหญ่ๆ เราก็เพิ่มส่วนผสมลงไปได้นะครับ และเราจะมาใช้เป็นน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกก็ได้นะครับ โดยการใช้น้ำยาล้างจานประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเลยครับ และเราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นพริกป่นแรงมาก และกำจัดมดกำจัดเพลี้ยให้ตายในทันทีเลยครับ เพราะว่าความเผ็ดของพริกป่นนั่นเองครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากันเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยครับ และก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราจะต้องกรองกันก่อนนะครับ เพราะว่าเศษสิ่งอุดตันต่างๆ จะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ สูตรนี้ได้ผลดีแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ซึ่งต้นคลิปผมได้ฉีดพ่นและกำจัดมดกำจัดเพลี้ยให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการกำจัดมดที่ต้นมะเขือ เดี๋ยวผมจะกำจัดมดบนพื้นดินให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าน้ำยาสูตรนี้จะกำจัดมดได้จริงหรือเปล่านะครับ มดจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยา ซึ่งเราผสมน้ำยาในการกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยขึ้นใช้เอง ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ เห็นไหมครับ มดเมื่อโดนน้ำยาจะตายในทันที และสูตรนี้ปลอดสารพิษ ประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยครับ เมื่อเราเห็นมดเข้าทำลายต้นมะเขือและขนเพลี้ยขึ้นต้นมะเขือนะครับเราลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ เห็นมดและเพลี้ยไหมครับ ฉีดพ่นไปเลยครับมดและเพลี้ยจะตายในทันทีมดจะตายและเพลี้ยจะฝ่อในทันทีเลยครับและคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับสูตรนี้ใช้ได้ผลดีแน่นอนทุกท่านลองนำไปกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ขึ้นต้นมะเขือได้เลยครับ เห็นไหมครับมดจะตายในทันทีและเพลี้ยจะฝ่อในที่สุดและหลุดในทันทีเลยครับ มดเข้าทำลายต้นมะเขือจำนวนมากเราผสมน้ำยาขึ้นใช้เองจากสูตรนี้ได้ผลดีลองใช้กันดูเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากน้ำยากำจัดมดและกำจัดเพลี้ยซึ่งผมได้ผสมและทำให้ทุกท่านได้ชมนะครับนำไปกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่เข้าทำลายต้นมะเขือภายในสวนของเรานะครับ เห็นไหมครับทุกท่านมาดูกันเลยครับมดจะตายในทันทีเมื่อทุกท่านฉีดน้ำยาสูตรนี้ไปโดนตัวมดนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่เข้าทำลายต้นมะเขือเราช่วยต้นมะเขือได้และช่วยต้นพืชทุกชนิดได้เมื่อมดและเพลี้ยเข้าทำลายนะครับลองใช้น้ำยาสูตรนี้กำจัดกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสูตรนี้แรงจริงประหยัดจริงลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเราทำขึ้นใช้ได้เองทั้งมดและเพลี้ยจะตายในทันทีลองดูกันเลยครับ